สวัสดีตอนเช้าครับ เอาแล้วครับ ไปไหนดีครับ ไปไปไป พ่อเพิ่งกลับมาจากสวน เร็ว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  คึกใจคึกใจ คึกใจเลยสองพี่น้อง มาทางนี้มาโยเกิร์ตมา เอ้ยเอ้ย ดีใจหลายพาเที่ยวทีไรอ่ะคึกคัก เอาเอา เห็นหนัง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 เราโยเกิร์ตนะเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไร อันนี้มาอันนี้มา เร็ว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 อ้าวอย่าไปเบียดจะไปพิงอะไรล่ะครับ ออกมาแม่ มาแม่มาแม่ ไป มุดป่ามุดป่า หา หาอย่างเด่น เอามุดมุดมุดโยเกิร์ตโยเกิร์ตเร็ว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  เร็ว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  เร็ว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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลายเหมือนกันเลยพี่กับน้อง มามามาออกมา เร็วเร็ว มามามา เอาเร็ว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  เอาวนนี้อย่างเด่น มาเร็วเร็ว หาอย่างข้องใจอะไรน่ะ ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ไปโยเกิร์ตปะ โยเกิร์ตนี่ไม่รอเลยนะโยเกิร์ตเนี่ยไปอย่างเดียวเลย มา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  อะไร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 คึกคึบคึบปึ๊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 บเอ้ย เอ้ย เอาเอาเอา จึ๊บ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 ปึ๊บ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  เอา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 ตกใจตกใจ <laughs> ตกใจ ตกใจตกใจตกใจครับตกใจครับ มาเร็ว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  มามามา มามา ไปไปยัง อุ้ยเสียงน้ำตก มีน้ำตกด้วยจิละมีเสียงน้ำตกด้วย วนกับโยเกิร์ตก็ได้ปีโป้ไปละ แล้วโยเกิร์ตละ ไหนปีโป้ปีโป้ไปไหนละ โป้โป้โป้ โป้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  เฮ้ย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  เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ เอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเร็ว เอาเอาไหวไหมไหวไหม เอาไหวไหมอ่ะหนึ่งสองสาม อ๊บเอ้ยมอมแมมเลยอ่ะอ่ะมอมแมมเลยอ่ะ ซ้ายขวาซ้าย มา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  มามาเร็วเร็วเร็ว ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่ติดตามปีโป้กับโยเกิร์ต ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โยเกิร์ตกับปีโป้ด้วยนะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ ขอบคุณมากๆครับ มองพี่ครับ